ขมิบถูกมดลูกกระชับปัสสาวะไม่เล็ด วันนี้นะคะ ใครที่มีปัญหามดลูกหย่อนกลั้นปัสสาวะไม่อยู่เดี๋ยวพี่หมอพรจะมาสอนการขมิบอย่างละเอียดยิบเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราอยู่ในท่านั่งหรือท่ายืนก็ได้ค่ะ แล้วพยายามจินตนาการไปถึงตอนที่เรากลั้นฉี่แบบเร่งด่วน โฟกัสไปที่ปากช่องแคบค่ะ เสร็จแล้ว ขมิบไว้นะคะ หรือว่าเกร็งไว้นับ 1 2 3 4 5 แล้วปล่อยค่ะ การเกร็งที่ถูกต้องนะคะ ต้องไม่กลั้นหายใจ โฟกัสไปที่บริเวณปากช่องแคบ ไม่เขม่วหน้าท้อง แล้วไม่เกร็งก้นมากจนเกินไปค่ะ ทำแบบนี้ซ้ำประมาณ 1-200 ครั้งต่อวัน ไม่ต้องทำทีเดียวก็ได้นะคะ แบ่งทำเป็นเซตเซตไปค่ะ สามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลาเลย ไม่ว่าจะนั่งทำงาน ตอนขับรถหรือว่าก่อนนอน ข้อห้ามในการขมิบ ห้ามขมิบขณะที่ปัสสาวะอยู่หรือปวดปัสสาวะอยู่ เพราะอาจจะทำให้เป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบ และห้ามกลั้นหายใจขณะที่ขมิบนะคะ เพราะจะทำให้เรารู้สึกเวียนหัว หรืออาจจะโฟกัสและเกร็งผิดจุดได้ค่ะ หมอพรมีเทคนิคดีๆแบบนี้อีกเพียบ ฝากกดติดตามไว้แล้วมาเจอกันในไลฟ์สดทุกวันบ่าย 3 โมงนะคะ